你好 สวัสดีค่ะนักเรียน你们好吗我是欣欣老师今天我们要一起来学习中文วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนพร้อมๆกันนะคะ ทบทวนบทที่หนึ่งก่อนนะคะ复习第一课先复习第一课生词เรามาทบทวนคำศัพท์นะคะนักเรียน ภาคำศัพท์อ่านตามเราชื่ออ่านพร้อมๆกันนะคะ泰国泰国泰国中国中国中国日本日本日本韩国韩国韩国澳大利亚澳大利亚美国美国英国英国法国法国人人不不吗吗ทบทวนคำศัพท์บทที่หนึ่งเสร็จแล้วนะ ตอนนี้เราเริ่มเรียนบทที่สอง第二课บทที่สองเนื้อหาคือ我是泰国人ฉันเป็นคนไทย我是泰国人โอเค ตอนนี้เปิดหนังสือหน้าที่เจ็ดนะคะ อุ่นเครื่อง热身เปิดหนังสือหน้าที่เจ็ดนะคะ อืม โอเค อันนี้ดูรูปนี้คืออะไร中国人อ่านตาม老师นะ中国人澳大利亚人澳大利亚人英国人英国人泰国人泰国人美国人美国人日本人日本人โอเค เรามาอ่านอันนี้เสร็จแล้วนะคะ A กับ B อ่านอ่านตาม老师ค่ะนักเรียน他是中国人吗他是中国人吗แปลว่าเขาเป็นคนจีนใช่ไหม 是他是中国人是他是中国人ใช่เขาคือคนจีน ถ้าตอบว่าไม่ใช่不是他是泰国人不是他是泰国人ไม่ใช่เขาคือคนไทย อืม โอเค เก่งมาก งั้นตอนนี้เปิดหนังสือหน้าที่แปดนะคะ เรียนกัน学一学หนังสือหน้าที่แปดค่ะ โอเค หนังสือหน้าที่แปดนะคะ หน้าที่แปดเรามาดูอันนี้ก่อนนะคะอ่าคนนี้คือคนอังกฤษใช่ไหมคะ คนอังกฤษ ภาษาจีนอ่านว่า英国人英国人อืมต่อมาคนอเมริกา美国人美国人ต่อมาคนจีน中国人中国人ต่อมาคนญี่ปุ่น日本人日本人คุณเกาคุณฝรั่งเศส法国人法国人คุณเกาหลี韩国人韩国人คุณออสเตรเลีย澳大利亚人澳大利亚人โอเค นักเรียนทั้งหมดอ่านตามเหล่าชีรอบนึงนะ英国人美国人中国人日本人法国人韩国人澳大利亚人真棒เก่งมาก โอเค เรามารู้จักคนคนคนประเทศนี้แล้วใช่ไหม งั้นเรามาเรียนบทสนทนา ถามว่าคุณเป็นคนไทยไหมอ่าคุณเป็นคนไทยไหม คุณเป็นคนไทยไหม หรือว่าคุณเป็นคนไทยใช่ไหม ถามยังไงนะคะภาษาจีนอ่านตามเราชื่อนะ你是泰国人吗？你是泰国人吗？คุณเป็นคนไทยไหม อืม อ่านตามเราชื่อรอบหนึ่งนะ你是泰国人吗？แล้วก็คนนี้ถาม คุณเป็นคนไทยไหม แล้วก็ดูคนนี้นะ คนนี้เขาตอบว่ายังไง เขาตอบว่า是我是泰国人是คือใช่ ใช่ ฉันเป็นคนไทย อืม เขาตอบว่า ใช่ ฉันเป็นคนไทย อืม ภาษาจีนอ่านตาม老师นะ是我是泰国人是我是泰国人โอเค งั้นตอนนี้เราจะเปลี่ยนละ เปลี่ยนว่าคุณเป็นคนอังกฤษไหม ถามว่ายังไงนักเรียน ถูกต้อง เก่งมาก你是英国人吗？你是英国人吗？อ่าถามแบบนี้นะคะ งั้นถามว่าคุณเป็นคนอเมริกาไหม ถามยังไง ใช่แล้วเออ你是美国人吗？你是美国人吗？อืมงั้นถามว่าคุณเป็นคนจีนไหมอืม你是中国人吗？你是中国人吗？โอเค ถามถูก ถามเป็นแล้วใช่ไหมคะ งั้นถ้าบอกว่า ใช่ ฉันเป็นคนนี้คนนี้ อย่างเช่นว่า ใช่ ฉันเป็นคนจีน是我是中国人อืมใช่ ฉันเป็นคนจีน是我是中国人งั้นถ้าบอกว่าใช่ ฉันเป็นคนอเมริกา是我是美国人是我是美国人งั้นถ้าบอกว่าใช่ ฉันเป็นคนอังกฤษ是我是英国人是我是英国人โอเค ถามเป็นแล้วใช่ไหมคะ ตอบเป็นแล้วใช่ไหมคะ งั้นเรามาดูว่า ถ้าบอกว่าไม่ใช่ เออ ไม่ใช่ ถ้าเราตอบว่าไม่ใช่ อืม ไม่ใช่ก็คือ不是不是ถ้าบอกไม่ใช่ เขาเป็นคนออสเตรเลีย เขาตอบว่า不是他是澳大利亚人ตอบแบบนี้นะคะ เข้าใจแล้วใช่ไหม งั้นเรามาดูบทสนทนาอันนี้นะคะ เขาบอกว่า他是泰国人吗อ่านตาม老师นะนักเรียน他是泰国人吗เขาเป็นคนไทยไหมอ่าเขาเป็นคนไทยไหม แล้วก็ดูคนนี้ตอบนะ เขาตอบว่า不是他是澳大利亚人เขาตอบว่าไม่ใช่ เขาเป็นคนออสเตรเลียอืมเขาบอกว่าไม่ใช่ เขาเป็นคนออสเตรเลียอืม不是他是澳大利亚人งั้นถ้าบอกว่าไม่ใช่ เขาเป็นคนเกาหลี不是他是韩国人不是他是韩国人ตอบเป็นนี้ถูกแล้วนะคะ เก่งมากเลย โอเค อันนี้老师ถามนักเรียน นักเรียนตอบ老师นะ อืม老师เป็น A นะคะ你是泰国人吗？你是泰国人吗？ตอบยังไงนักเรียน你是泰国人吗？อืม นักเรียนตอบว่า是我是泰国人是我是泰国人อ่างั้นถ้าบอกว่าน่าจะบอกไม่ใช่ ฉันคือคนจีนอ่ะ不是我是中国人不是我是中国人โอเค เข้าใจแล้วใช่ไหมคะ <laughs> เก่งมาก งั้นเรามาทำแบบฝึกหัดนะคะ ฝึกการหนังสือหน้าที่สิบค่ะเลี่ยนอีเลี่ยนอืมหนังสือหน้าที่สิบนะคะ เปิดหนังสือหน้าที่สิบโอเค อันนี้นะคะ มีสี่ข้อ ฟัง老师พูดแล้วก็วงกลมนะคะอืม听录音选择正确答案ฟังแล้วเลือกคำตอบให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่หนึ่ง他是中国人他是中国人ข้อที่สอง他是英国人他是英国人ข้อที่สาม他是法国人他是法国人ข้อที่สี่他是日本人他是日本人เขียนเสร็จยัง โอเค วงกลมเสร็จแล้วใช่ไหมคะ งั้นเราจะมาเฉลยเลยนะคะ他是中国人他是英国人他是法国人他是日本人โอเค ถูกหมดไหมคะ นักเรียน งั้นอ่านตาม老师อีกรอบนึงนะ อ่านตาม老师ค่ะ他是中国人他是英国人他是法国人他是日本人เก่งมาก ข้อหนึ่งเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเรามาดูข้อสอง ข้อสองอันนี้จะตอบเป็นตัวจีนเลยนะคะ นักเรียน อืม โอเค อันนี้เขาถามว่า他是中国人吗他是中国人吗ถามว่าเขาเป็นคนจีนไหม เขาเป็นคนจีนไหม ตอบว่ายังไง เด็กๆ ตอบว่ายังไงนะคะ อืม ตอบว่า是ใช่他是中国人อืมตอบแบบนี้นะคะตอบว่า是他是中国人เพราะว่าเขาเป็นคนจีนใช่ไหมเราก็ต้องตอบว่าใช่เขาเป็นคนจีนอืม是他是中国人โอเคเด็กๆตอบนะคะ ต่อมาเรามาดูรูปที่สองนะคะรูปที่สองเขาพูดว่า他是法国人吗他是法国人吗เขาเป็นคนฝรั่งเศสไหมนักเรียนคิดว่าเขาเป็นคนฝรั่งเศสไหมคะไม่ใช่เขาเป็นคนอังกฤษใช่ไหมอืมงั้นเราก็ต้องตอบว่าไม่ใช่不是อืม他是英国人อืม他是英国人ไม่ใช่เขาเป็นคนอังกฤษอืมก็ต้องตอบว่าไม่ใช่เขาเป็นคนอังกฤษ不是他是英国人เก่งมากต่อมาเรามาดูรูปที่สามนะรูปที่สามคือเขาพูดว่า他是日本人吗เขาเป็นคนญี่ปุ่นไหมเขาบอกเขาเป็นคนญี่ปุ่นไหมนักเรียนเขาเป็นคนญี่ปุ่นเปล่าไม่ใช่เขาเป็นคนอเมริกาใช่ไหมงั้นก็ต้องตอบว่า不是ไม่ใช่不是他是美国人เขาเป็นคนอเมริกาอืมตอบว่า不是他是美国人อืม不是他是美国人 <laughs> เก่งมากต่อมาเราดูรูปสุดท้ายนะคะรูปที่สี่รูปที่สี่พูดว่า他是泰国人吗他是泰国人吗เขาเป็นคนไทยใช่ไหมเขาเป็นคนไทยใช่ไหมนักเรียนเขาเป็นคนไทยไหมคะ不是อ่าก็ต้องตอบว่า不是他是日本人เขาเป็นคนญี่ปุ่นอืม不是他是日本人เขาเป็นคนญี่ปุ่นไม่ใช่เขาคือคนญี่ปุ่นโอเคนักเรียนเข้าใจแล้วใช่ไหมคะงั้นตอนนี้มาอ่านตามเหล่าชื่อรอบนึงนะมาอ่านตามเหล่าชื่อค่ะ他是中国人吗？是，他是中国人。他是法国人吗？不是，他是英国人。
他是日本人吗？不是，他是美国人。他是泰国人吗？不是，他是日本人。真棒เก่งมากเลย ตอบถูกทุกคำเลยใช่ไหมคะ <laughs> เก่งมาก ต่อมาการบ้านนะคะนักเรียน作业หนังสือหน้าที่สิบสามอันนี้เป็นการบ้านนะคะนักเรียนอืมนักเรียนเปิดถึงหน้าที่ห้าสิบเก้ามันจะมีรูปดอกไม้ แล้วก็เอากรรไกรตัดแล้วก็ติดในดอกไม้นะคะอืมติดในดอกไม้ แล้วก็ฝั่งเอ่อถ้าฝั่งซ้ายเป็นรูปดอกเป็นเป็นเป็นรูปภาพใช่ไหมฝั่งขวาก็ต้องเป็นพิงยินกับตัวกับพิงยินนะคะ อย่างเช่นเอ่ออันนี้เป็นธงชาอันคำนี้เราเราดูอันนี้ก่อนนะคะนี่คือ日本日本คือญี่ปุ่นใช่ไหมคะญี่ปุ่นงั้นต้องไปหารูปภาพญี่ปุ่นธงชาติ รูปภาพญี่ปุ่นนะคะเอออยู่หน้าที่ห้าสิบเก้าหาหาหารูปภาพแล้วก็เอากรรไกรตัดมาแล้วก็ติดที่นี่ อันนี้คือรูปภาพญี่ปุ่นใช่ไหมงั้นที่นี่เราจะเขียนพิงยิน ญี่ปุ่นภาษาจีนคือ日本อืมที่นี่จะเขียนพิงยินนะคะ日本สมมุติเป็นนี้นะคะ อันนี้คือเกาหลี ประเทศไทย อเมริกา อังกฤษ ออสเตรเลียอืมถ้ารูปไหนตัวจีนอะไม่รู้จักไปเปิดไปดูคำศัพท์นะคะนักเรียน แล้วก็ติดรูปภาพเขียนพิงยินนะคะ นี่เป็นการบ้านนะคะ เข้าใจยัง เข้าใจแล้วนะคะ โอเค การบ้านเขียนเสร็จแล้ว เขียนชื่อเลขที่ แล้วก็ถ่ายรูปส่งในไลน์ให้เราซื้อนะคะ下课วันนี้เรียนถึงนี้นะคะ เจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ อย่าลืมทบทวนเขียนการบ้านดีๆนะคะ再见。